ทานโปรตีนน้อยเกินไปมีข้อเสีย 5 ข้อ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันทานโปรตีนน้อยแล้วมันเกิดผลเสียอะไร ก็ฉันก็ไม่ได้เป็นโรคอะไรนี่ ก็ไปตรวจสุขภาพแล้วปกติดี ผมให้ลองสังเกตดูข้อที่ 1 ใครที่อายุเกิน 30-35 แล้ว ถ้ามีอาการเมื่อยก้นตอนขับรถ โดยการเปรียบเทียบกันว่า เอ้ยตอนหนุ่มๆนะ สาวๆเนี่ยฉันยังไม่เป็นเลย พออายุมากขึ้นเกิน 35 แล้วเอ้ยทำไมฉันเริ่มเมื่อยก้นนะเขาเรียกว่า sarcopenia S A R C O P E N I A นะครับ sarcopenia แปลว่าตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันฝ่อลงตามอายุที่มากขึ้น ซึ่งโดยปกติอะกล้ามเนื้อเราจะพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ จนถึงอายุประมาณ 20-25 แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ดังนั้นใครก็ตามที่ไม่เคยขับรถแล้วเมื่อยก้น ไม่เคยขับรถแล้วเมื่อยหลังอยู่ดีๆ เมื่อยก้นเมื่อยหลังนะครับ ให้ลองสังเกตดูซิว่าเฮ้ยกล้ามเนื้อบริเวณนั้นของเราเนี่ยเล็กลงเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนหรือเปล่า ข้อที่ 2 จะเจอบ่อยมากโดยเฉพาะผู้หญิงที่ผิวแห้งอยู่แล้ว พออายุมากขึ้นจะมีปัญหาว่าผิวที่แขนเนี่ยรู้สึกว่าแห้งง่ายนะครับเป็นขุยง่าย บางคนก็จะมีปัญหาตรงบริเวณขาหน้าแข้งหรือหลังเท้าเนี่ยจะรู้สึกว่าแห้งมาก แล้วบางคนเนี่ยโดนอะไรข่วนนิดหน่อยแล้วก็มีเลือดออก ถ้าเป็นลักษณะนั้นให้คิดเลยว่าแสดงว่าผิวเริ่มบาง ข้อที่ 3 บางคนจะเห็นตั้งแต่อายุน้อยๆเลยก็คือ ถ้าใครก็ตามที่อายุเกิน 35 แล้วนะ แล้วปรากฏว่าเวลาดูที่เล็บเนี่ยจากตอนแรกเมื่อก่อนเล็บเคยเป็นสีชมพู ตอนนี้เล็บกลายเป็นสีขาวแสดงว่าโปรตีนไม่พอแล้วไม่สามารถสร้างหลอดเลือดฝอยส่วนปลายได้อย่างเต็มที่ บางคนจะมีปัญหาเรื่องมีดอกเล็บ บางคนก็จะมีเรื่องความแห้งรอบๆตรงโคนเล็บ ถ้าใครก็ตามมีอาการแบบนี้นะ ให้คิดเลยว่าเฮ้ยว่าร่างกายของฉันเนี่ย ขาดโปรตีนทำให้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเหล่านี้ไม่พอ ข้อ 4 คือผมหงอก ผมร่วง ผมบาง โดยส่วนตัวเนี่ยเคยต้องทำงานตอนกลางคืน แล้วสิ่งที่เกิดก็คือพอเรานอนทำงานตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะพักผ่อนน้อยร่างกายก็จะโทรมเร็ว ตอนอายุประมาณ 30 ตรงกลางเนี่ยมีปัญหาเรื่องผมบาง ผมร่วงเกือบจะเป็นไข่ดาวเลย แล้วผมก็มาวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไร อ๋อ นึกออกแล้ว เราขาดโปรตีน พอร่างกายเราขาดโปรตีน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ร่างกายก็เลยไม่มีสารอาหารที่ไปใช้ในการสร้างรากผมสร้างเส้นผม แล้วทำให้ผมบางผมร่วงได้ง่าย พอทานโปรตีนไปไม่เกิน 3-6 เดือนลูกผมขึ้นเล็กๆเลย แล้วก็ผ่านไปไม่เกิน 1 ปี ผมก็กลับมาเต็มแบบนี้เหมือนเดิม ข้อที่ 5 เจอบ่อยมาก เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เท่าที่ผมอ่านคอมเมนต์ดูนะครับ ในคอมเมนต์จะบอกว่าเนี่ยอายุมากขึ้นควรทานน้อยๆ ผมบอกว่าไม่จริง จากงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าจริงๆ แล้วคนเราอายุ เท่าไหร่ก็ตามถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับตั้งแต่อายุ 25-30 ขึ้นไปเนี่ยถ้าน้ำหนักเท่ากันควรจะรับประทานโปรตีนเท่ากัน แล้วยิ่งถ้าอายุมากขึ้นควรจะรับประทานโปรตีนมากขึ้นไม่ใช่น้อยลงทำไม เพราะการดูดซึมของเราเนี่ยมันแย่ลง เพราะการดูดซึมแย่ลงควรจะรับประทานโปรตีนมากขึ้นด้วยซ้ำดังนั้นขั้นต่ำของโปรตีนนะครับโดยเฉลี่ยจากงานวิจัยเขาบอกว่าต้องรับประทานโปรตีนอย่างน้อย 50 กรัมต่อวัน อันนี้คืออย่างน้อยนะไม่ใช่อย่างมากนะ อย่างน้อยคือ 50 กรัมต่อวัน ดังนั้นใครก็ตามที่รับประทานโปรตีนไม่พอเหมือนป๊าป๊าหม่าม้าผมนะ ผมก็เลยใช้วิธีการแบบนี้ ผมไม่รู้ว่าท่านเนี่ย ทานอะไรบ้างแต่เราเห็นแล้วว่าเขามีปัญหาเรื่องผิวแห้งผิวบางมีปัญหาเรื่องผมหงอกนะผมก็เลยให้ท่านไปแบบนี้คือส่งโปรตีนให้ท่านไปลังหนึ่งแล้วก็บอกท่านว่าให้ทานโปรตีน1ซองตอนเช้าพร้อมกับอาหารเช้าแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้ท่านทานอาหาร3มื้อปกติปรากฏว่าผมที่หงอกเนี่ยค่อยๆสีเข้มขึ้นผมที่ร่วงเนี่ยค่อยๆมี รากผมขึ้นมาแล้วก็เล็บของท่านนะที่บางๆเนื่องจากท่านอายุ70แล้วว่าเล็บที่งอกออกมาใหม่เนี่ยจะเริ่มค่อยๆหนาขึ้นดังนั้นวิธีการง่ายๆสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันน่าจะทานโปรตีนไม่ครบ50กรัมต่อวันก็ทานเวย์โปรตีนไปเลยครับ1ซองตอนเช้าพร้อมกับอาหารจะได้สบายใจว่าอย่างน้อยในเวย์โปรตีน1ซองเนี่ยจะมีโปรตีนอยู่20กรัมอยู่แล้วดังนั้นหมายความว่าโอเคเราอาจจะทานไม่ถึง50กรัมจากอาหารแต่พอเรามีเวย์จะช่วยทำให้เราเนี่ยได้20กรัมแล้วอีก30กรัมหรือมากกว่านั้นนิดหน่อยเนี่ยเราก็ไปรับประทานจากอาหารมื้ออื่นๆนะครับจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้เร็วแล้วก็ไม่มี5อาการที่ผมบอกไปนะครับสำหรับใครก็ตามไม่เคยทานเลยนะผมให้สิทธิพิเศษคนที่ฟังจบไลฟ์นี้ปกติเวย์1กล่องเนี่ยเป็น isolate whey protein ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันใดๆดังนั้นสามารถทานได้ในคนที่กลัวอ้วนเวย์โปรตีน1กล่องมี10ซองราคา 1,100 บาทแต่ถ้าใครก็ตามพิมพ์ 1,100 วรรคก็ตามด้วยจำนวนจะได้เจลอาบน้ำนะครับใช้หัวน้ำหอมจาก ฝรั่งเศสนะครับหอมมากทุกคนมูลค่า350 บาทแถมไปด้วยดังนั้นพิมพ์ 1,100 วรรคด้วย1หรือ 1,100 วรรคด้วย2ก็คือวรรคแล้วตามด้วยจำนวนเนี่ยถ้าสั่ง1กล่องก็จะได้ shower gel 1ขวดถ้าสั่ง2กล่องก็จะได้ shower gel 2ขวดแบบนี้เป็นต้นนะครับ รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่เข้าใจเรื่องโปรตีนผมบอกเลยว่าการที่เราจะเยาว์วัยการที่เราจะแก่ช้าการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีเนี่ยจะอยู่แค่เอื้อมรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ